แค่พันเดียวเขียวโตผ่าวิกฤตข้าวต้นแห้งรวงแห้งปลายน้ำท้ายนาดูคล้ายๆกับเชื้อราลงคล้ายๆกับเพลี้ยระบาดนะครับแต่จริงๆแล้วเพราะดินเค็มน้ำเค็มแม้มีต้นแต่ก็ออกรวงลีบออกรวงคากระโปรงออกไม่สุดรวงเม็ดด่างเม็ดลายพอทิ้งน้ำต้นแห้งรวงแห้งไปเลยแปลงนี้เจ้าของต้องรีบเกี่ยวครับเพราะยิ่งทิ้งไว้นานจะเสียเนื้อไปใหญ่ราคาข้าวก็ไม่ดีด้วยเช่นเดียวกับแปลงที่อยู่ติดกันนี้ครับเป็นนาที่เราเคยแก้ไขมาก่อนก่อนหน้านี้ก็หว่านไม่ขึ้นปลายนาเป็นประจำเหมือนกันครับเป็นนาตักหน้าดินด้วยครับแปลงนี้มีความเค็มสะสมอยู่ในผืนนามานานแล้วมารุ่นนี้เรามาใช้ชุดฟอกดินล้างพิษแล้วก็ปิดหน้าดินแล้งนาไม่กลัวตายได้ข้าวมีต้นขึ้นมาแล้วแต่กลัวปลายมือจะต้นแห้งรวงแห้งเหมือนกับนาแปลงติดกันนี้เพราะว่ามันเคยเป็นครับปีนี้แม้จะมีต้นทุนน้ำดีแต่อากาศมันหนาวนานทำให้การเจริญเติบโตหยุดชะงักยิ่งเป็นนาดินเสียยิ่งแล้วใหญ่ครับเรามีตัวช่วยด้วยชุดนี้ครับแค่พันเดียวเขียวโตผ่าวิกฤต3ตัวบวกรวมกันนี้ช่วยให้ข้าวเจริญเติบโตได้ทุกระยะนะครับบวกรวมกับสารเคมีได้ทุกชนิดนะครับ1ชุดขายได้สูงสุดไม่เกิน20ไร่นี่ก็เป็นอีกแปลงครับนาของกำนันสมชายอยู่คลองตะไคร้ก่อนหน้านี้ 4-5 วันที่ผ่านมามีปัญหาข้าวแดงข้าวกำลังจะตายต้นครับหว่านปุ๋ยไปแล้วไม่ใช่ว่าข้าวไม่กินปุ๋ยอย่างเดียวข้าวกำลังจะย่อยตายด้วยเรามาแก้ให้ด้วยชุดฉีดชุดนี้แหละครับผ่านไป4วันเท่านั้นเองข้าวเขียวฟื้นมารอดตายแล้วครับกำลังจะเข้าสู่ระยะการแตกกอครับถึงแม้ข้าวจะ45วันแล้วกข85ข้าว4เดือนเรายังช่วยได้ทันนะครับนาพี่เอ็กเป็นนาตักหน้าดิน5451รุ่นนี้มันกระทบหนาวไม่ยอมโตทำยากเจ้าของนาเครียดครับก็เลยใช้ชุดนี้ฉีดบำรุงโดยเฉพาะช่วงกำลังแทงรวงนี่นะครับจนได้ข้าวดีท้องใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยพี่เอ็กทำยากไหม รุ่นนี้
ยากครับยากมากเลย
เพราะนาตักหน้าดิน
ใช่แล้วมันมาเจออากาศหนาวด้วยติดหนาวมันเตี้ย
ตอนไหนที่ล่าสุดที่พี่ฉีด
ท้องสุดยอด
เอาชุดที่ลุงหลานจัดให้
ใช่ครับ
ไม่เห็นรวงตอนนี้เป็นไง
ขาวจั่วเลยออกเสมอหมดเลยครับออกสุดเลยแจ๋วเลยครับไม่มีคากระโปรงครับออกหมด
พี่น้องท่านใดที่เจอข้าวชะงักการเจริญเติบโตข้าวงันยาข้าวแดงข้าวเหลืองข้าวไม่โตตามอายุข้าวไม่กินปุ๋ยทุกระยะเลยนะครับวันนี้ตัวช่วยสำคัญมาแล้วทนร้อนทนเค็มทนเครียดทนต่อทุกสภาวะดินน้ำอากาศตัวช่วยชุดนี้ลุงแหลมมั่นใจครับที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย 1,000 บาทต่อ 20 ไร่ไร่ละ 50 บาทเท่านั้นเองครับชุดนี้ไม่เห็นผลยินดีคืนเงินอีกแล้วครับพี่น้องครับ
ด้วยสูตร IRI ดินพลิกชีวิตจาก IRI Intergroup